เท่าที่ดูเพื่อไทยแล้วเนี่ย ผมบอกว่า250บวกกันแล้วกัน
โอ้
ทั้งสูตร500และสูตร100นะครับส่งผลทำให้รัฐบาลของพลเอกประยุทธ์นะครับแล้วก็ฝ่ายขวาเนี่ยเสียผลประโยชน์หลักที่ดีที่สุดต้องกลับไปใช้สูตร100ส่วน นะครับเรื่องพลเอกประยุทธ์ครบรอบ8ปีครบไม่ครบมี3แนวทางผมยืนยันฟันธงมีแนวทางเดียวคอยดูศาลรัฐธรรมนูญอยู่ในวรรค2นะครับต้องมาจากสภานิติบัญญัติสภาผู้แทนราษฎรเท่านั้นนะไม่ใช่สภานิติบัญญัติแห่งชาติและรัฐธรรมนูญมันคนละฉบับยังไงพลเอกประยุทธ์ก็อยู่ต่อไม่ใช่ปัญหา แต่ปัญหาตอนนี้นะครับก็คือเรื่องบัตรเลือกตั้งสุดท้ายนะครับก็ต้องไปขอศาลรัฐธรรมนูญทำการพิจารณาทั้ง2กรณีเกมนี้สถานการณ์จนถึงขณะนี้ต้องยอมรับตามความจริงว่ากำลังเข้าทางทักษิณแบบเต็มๆเลย สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจฮะก็คงจะเป็นเรื่องของทักษิณที่มีการเคลื่อนไหวทางการเมืองหนักขึ้นรุนแรงขึ้นคราวนี้เขาก็มีการเคลื่อนไหว เรื่องของพรรคธรรมนัสหรือพรรคผู้กองเขายืนยันว่าเป็นพรรคการเมืองที่แน่นอนฮะต่ำ5ไม่ถึง10ด้วยซ้ำไปไปดูในเชิงปรากฏการณ์ฮะแล้วเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์แล้วก็สู่กระบวนการสังเคราะห์กัน
สรุปว่าไม่มีดีลลับ
ไม่มีไม่รู้จะดีลทำไม หนึ่งเนี่ย ดีลกับผมก็ไม่ได้ประโยชน์สองเนี่ยผมกับป้อมไม่เคยได้คุยกันเลยนานมาแล้วป้อมเคยจำชื่อผมได้ป่ะผมไม่แน่ใจเลย
อืม
อ่า
นะ
เออ
มัน
ไม่รู้
ไม่เหมือนวันวานที่หวานอยู่
<laughs> ไม่แต่ว่าจะไปดีลทำไมเนี่ยพลังประชารัฐก็คิดว่าครั้งหน้าจะได้เท่าไหร่ฮะกี่ที่นั่งจะไปดีลทำไม
จะวิเคราะห์กันไหม
เอาเลยฮะโอ้โหนี่แหละเป็นช่วงเวลาที่เรารอคอย
เอาวิเอาเลยฮะเอาเพราะตอนนี้ น่าจะกลับมา
นะ
ผมเนี่ย
ที่หารร้อยแล้วเนี่ย
ผมนั่งดูการเมืองแล้วเนี่ย
ครับ
ครับ
ผมดูกันแย่งตั้งพรรคการเมืองแล้วเนี่ย
อืม
เราจะมีพรรคเบี้ยหัวแตกเยอะอยู่
อืม
แล้วอย่าลืมนะเสนอชื่อนายกเนี่ย ทุกพรรคมีสิทธิ์เสนอแต่เสนอแล้วจะได้รับการพิจารณาหรือไม่ต้องได้ไม่น้อยกว่า25คน
อืม
แล้วพรรคที่ตั้งขึ้นมาทั้งหลายเนี่ยผมอ่านแล้วต่ำ25เยอะมาก
อืม
เพราะฉะนั้นผมจะดูแล้วเนี่ยเหลือไม่เกิน1 2 3ไม่อยากเอ่ยชื่อเดี๋ยวเขาโวยวาย1 2 3 4 5
ไม่เกิน5พรรค
ไม่เกิน5พรรคที่เสนอชื่อนายกแล้วมีสิทธิ์ได้รับการพิจารณา
อืม
อืม
คือเกิน25คน
อืม
ได้สสเกิน25คนถ้าได้สสต่ำกว่า25เนี่ยเสนอชื่อนายกไปก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเหมือนคุณพรรคเศรษฐกิจ
อืม
ใหม่ ของคุณมิ่งขวัญตอนนั้นน่ะ
อืม
เสนอชื่อคุณมิ่งขวัญเป็นนายกแต่ว่าได้มา6คน7คนเนี่ย
อืม
อืม
ก็ไม่สามารถพิจารณาได้
อืม
อืม
คล้ายๆอย่างนั้น นะครับ ก็พรรคเสรีรวมไทยก็เสนอคุณชื่อคุณเสรีเหมือนกัน
ครับ
อืมอืม
จริงๆเมื่อกี้ช่วงก่อนเข้ารายการเนี่ยเราได้คุยกันวิเคราะห์กันแล้วว่าใครได้กี่ที่นั่งนะฮะแต่ว่าคุณโทนี่ไม่อยากพูดเรื่องนี้ใช่ไหมฮะเดี๋ยวเขาจะด่าเราเอาใช่ไหมฮะครับผม
ไม่อยากพูดชื่อพรรคเหรอฮะ
ก็ผมเอางี้ดีกว่าผมไม่อยากไปวิเคราะห์พรรคอื่นนะ
ฮะฮะ
จะผมบอกได้เลยว่าเท่าที่ดูเพื่อไทยแล้วเนี่ย ผมบอกว่า250บวกกันแล้วกัน
โอ้โห
โอ้โห250บวกอืม
นี่คือถ้าเกิดว่าคิดว่าเราไปรวมกับก้าวไกลเนี่ยสมมติก้าวไกลอยู่ระหว่าง60ถึง80นี่ยังไงก็พอแล้วนะฮะสองพรรคนี้ตั้งรัฐบาลได้แล้ว
คือวันนี้ฝั่งประชาธิปไตยเนี่ยเกิน300 สบายๆเลย
อืม
เกิน 300แบบสบายๆด้วย
โอ้ อืม
อืม
เพราะว่าคุณประยุทธ์เขาช่วยหาเสียงให้ฝ่ายค้านฝ่ายประชาธิปไตยได้ดี
แสดงว่า <laughs>
ถามคุณโทนี่แล้วก็งวดนี้เนี่ยถ้างี้การเลือกตั้งครั้งหน้า พรรคที่เสนอชื่อคุณประยุทธ์เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี จะมีสภาพเป็นยังไงครับท่ามกลางความเบื่อของประชาชน
เอาวิเคราะห์ก่อน พลังประชารัฐจะเสนอชื่อคุณประยุทธ์หรือเปล่า
ครับ เออ เออ
ถามแค่นี้
ประวิตรบอกว่าเสนอนะประวิตรบอกว่ายังเสนออยู่ต้องเสนอประยุทธ์ไม่เสนอคนอื่นครับ
ผมไม่เชื่อ
เอาพรรคคุณพีรพันธ์ล่ะฮะที่มองว่าเป็นพรรค
พรรคพีรพันธ์เสนอแน่
อืม
เสนอแน่แต่ถึง25เปล่าไม่แน่ใจ
นั่น
ไงเนี่ยถามว่าสมมุติว่าเอาละฝ่ายประชาธิปไตยรวมกัน300กว่า และฝ่ายคุณ ประยุทธ์จะไปตั้งรัฐบาลโดยเอาสวมายกเนี่ยทำงานยังไง ทำงานได้ไหม พออภิปรายพอเสนอนโยบายเสร็จก็ล้มเลย
การที่มีพรกฉุกเฉินเนี่ยก็เพื่อจะเสริมนั่นเองใช่ไหมถ้าสามารถที่จะลดระดับลงได้ผมก็พร้อมจะลดให้นะ เพราะว่าวันนี้ก็ยังหารือกันอยู่ก็มีความจำเป็นอยู่ในเรื่องการบูรณาการการใช้หน่วยงาน นะการมี แล้วก็การใช้มีไว้มันก็เป็นสำรองไว้นะผมไม่ได้มุ่งหวังการใช้พรกฉุกเฉินใน เพื่อประเด็นอื่นๆเลยนะทั้งนี้เพื่อเกิดความปลอดภัยในเรื่องของโควิดเท่านั้นแหละนั่นคือสิ่งสำคัญ แล้วก็หลายหน่วยงานจะได้มีโอกาสทำงานร่วมมือร่วมกันเหมือนอย่างวันนี้ เรื่องน้ำท่วมอะไรต่างๆเหล่านี้ก็ต้องร่วมมือกันทุกอันนั่นแหละนะก็จะเห็นได้ว่าทุกหน่วยงานเขาพยายามจะเข้าไปช่วยเหลือ นะให้เต็มที่นะครับ ก็ขอให้มองในแง่ดีบ้างนะว่า มีแล้วมันเกิดประโยชน์อะไร ถ้าไม่มีมันจะเกิดอะไรขึ้นนะก็ลองดูแล้วกันแต่ขึ้นอยู่กับประชาชนจะเข้าใจไม่เข้าใจ
ประเด็นที่น่าสนใจฮะเขาก็พูดผ่านแคร์คลับเฮาส์เกี่ยวกับสถานการณ์ทางการเมืองว่า นะครับผมนั่งดูการเมืองนะรอบหน้ามีพรรคที่เบี้ยหัวแตกเยอะอยู่นะการเสนอชื่อนายก ทุกพรรคมีสิทธิ์แต่จะได้แค่ไหนต้องมีสสมากกว่า 25 คนผมเชื่อว่าพรรคที่จะได้มากกว่า 25 คนมีไม่ถึง 5 พรรค ที่จะเสนอชื่อนายกถ้าได้ต่ำกว่า 25 เสนอชื่อไปก็ไม่ได้อะไร อย่างพรรคเศรษฐกิจใหม่นะครับก็ได้สสก็ ได้สส5คนก็ไม่ได้ ฝั่งประชาธิปไตยเขาเรียกตัวเองว่าฝั่งประชาธิปไตยนะทั้งที่ นะฮะอยู่ตรงข้ามประชาธิปไตยนะครับอย่างไรก็300บวกสบายๆ เพราะว่าคุณประยุทธ์นะครับช่วยหาเสียงให้ฝ่ายประชาธิปไตยได้ดีนะครับส่วนพรรคที่เสนอชื่อประยุทธ์นั้นถามว่าพรรคฝั่งประชารัฐจะเสนอชื่อประยุทธ์ไหมครับบอกว่าเขาไม่เชื่อหรอก แต่พรรคไทยสร้างชาติเสนอแน่แต่นะครับสสจะได้ ถึง หรือไม่เรื่องหนึ่งเขาเรื่องเดียวที่ถูกเสนอได้แก่พรรคเดียวแต่ พรรคที่ยกมือให้ได้สมมุติว่าจะชื่อพลเอกประยุทธ์นะครับแต่ถ้าไทยสร้างชาติเสนอพลังประชารัฐก็ไม่มีสิทธิ์เสนอแต่ผมไม่แน่ใจว่าการเลือกตั้งรอบหน้าพลังประชารัฐจะเสนอชื่อพลเอกประยุทธ์หรือไม่ ผมคิดว่ายังไงฝ่ายประชาธิปไตยรวมกันก็ได้300บวกนะครับ แล้วก็ ฝ่ายประยุทธ์รวมสวมาตั้งรัฐบาลจะทำงานยังไงต้องยอมรับความจริงว่าเรื่องการเมืองต้องฟังประชาชน ซึ่งเขาก็เชื่อว่าพรรคผู้กองนะก็ได้ไม่เกิน5คน ฝ่ายเขาก็จะได้350หรือ300แถมรวมกันก็จะได้ถึง350บวกเลยทีเดียวค่อนสภา นะเขาบอกว่าไม่น่าจะยุ่งยากเขาเชื่อว่าชนะแน่นอน ในเชิงงานสังเคราะห์นะครับสิ่งหนึ่งที่เราเห็น เขาก็ประเมินว่าเขาชนะแน่ การเดินยุทธศาสตร์ทางการเมืองของเขาเขามั่นใจมากงานนี้ชนะแน่นอน แลนด์สไลด์แน่ทำไมเขาชนะแบบนั้นเขามั่นใจแบบนั้น ที่เขามั่นใจแบบนั้นก็เพราะว่าสูตร100นะครับที่ปรากฏว่าทั้งพลังประชารัฐนะครับทั้งเพื่อไทยร่วมกันทำการคว่ำเพื่อที่จะหวังว่าพลังประชารัฐก็จะได้ประโยชน์นะครับเพื่อไทยก็จะได้ประโยชน์พรรคเล็กก็จะสูญพันธุ์คราวนี้ทักษิณมาแรงเลยชนะแน่นอนแลนด์สไลด์แน่นอน350 up นะครับพรรคต่างๆพรรคอื่นๆเนี่ยได้เต็มที่ก็5คนสู้เขาไม่ได้หรอกเกมของพลเอกประยุทธ์เดินอยู่ตอนนี้นะครับเข้าทางเขาในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองเนี่ยจริงหรือไม่จริงฮะ ต้องยอมรับความจริงเลยเกมกำลังเดินตอนนี้เข้าทางเขานั่นเลย นะครับสูตร100ก็เข้าทางเขานะไปคว่ำสูตร500ไปเข้าสูตร100ถึงแม้จะเป็นสูตร100ของพลังประชารัฐก็เดินเกมเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองเข้าเขา นะครับเกมตอนนี้เรื่องของพลเอกประยุทธ์ครบรอบ8ปีนะครับก็โจมตีหนักพลเอกประยุทธ์ต้องออกไปโน่นนี่นั่นนะแล้วก็เกิดเหตุใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้เกิดขึ้น นะครับแต่ตอนนี้สภารับเรื่องนะจะยื่นให้กับทางศาลนะฮะศาลก็จะทำการตีความ นะครับในขณะที่ เรื่องของสูตร 100 ตอนนี้ก็มีการรวบรวมรายชื่อนะฮะก็จะร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญเช่นกัน เกมนี้จบแล้วยังไม่จบ นะครับถ้าปล่อยเกมเดินไปอย่างนี้โอกาสที่พลเอกประยุทธ์จะชนะมีไหมไม่มีเลยนะครับผมเรียนตรงหุ้นส่วนตรงๆนะ ไม่มีเลยที่ชนะ จะแพ้จริงไหมจริง แล้วพลเอกประยุทธ์ควรจะทำยังไงในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองตอนนี้นะครับเกมตอนนี้หนีไม่พ้นไม่ว่าจะเป็นสูตร500สูตร100นะครับไม่ว่าจะเป็นพลเอกประยุทธ์8ปีต้องกลับมาอาศัยอำนาจของศาลรัฐธรรมนูญตีความ นะครับว่าสูตร500หรือสูตร100ขัดต่อรัฐธรรมนูญหรือไม่ถ้าขัดต่อรัฐธรรมนูญต้องมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญอาจจะกลับไปใช้แบบเดิม คราวนี้ นะถ้ากลับไปใช้แบบเดิมทักษิณเหนื่อยนะฝ่ายทักษิณเหนื่อยที่อ้างว่าเป็นฝ่ายประชาธิปไตยนะฮะซึ่งประชาธิปไตยตอนนี้กำลังคุกคามประเทศอื่นไปทั่วเลยนะฮะแล้วก็กำลังเสียเปรียบในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองอยู่ตอนนี้ทำให้ราคาน้ำมันนั้นสูงขึ้นแต่เขาก็ยังอ้างเขาเป็นฝ่ายประชาธิปไตยทั้งที่ ฝ่ายประชาธิปไตยไม่ว่าจะเป็นสหรัฐและฝั่งสหภาพยุโรปไม่ยอมรับเขา แล้วก็ยังอ้างว่าเขาเป็นฝ่ายประชาธิปไตย นะแล้วก็ฝ่ายอื่นก็เป็นเผด็จการเป็นคอมมิวนิสต์นะแต่หลักคิดของเขาถ้าเทียมเสมอภาคยุติธรรมเป็นหลักคิดของคอมมิวนิสต์ไม่ใช่ประชาธิปไตย ตอนนี้จะเป็นยังไงเกมจบหรือยังยังไม่จบนะหุ้นส่วนคอยดูให้ดีแล้วกันนะครับผมเรียนย้ำมาหลังการอภิปรายไม่ไว้วางใจแล้วเสร็จนะครับแล้วก็ต้องผ่านงบประมาณแล้วเสร็จผ่านแล้วเสร็จต้องปรับรัฐมนตรีปรับรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์ต้องปรับยุทธศาสตร์ทางการเมืองรุกเพื่อรบปรับเกมรอบสุดท้ายนะครับไม่ต้องยุบสภาล่วงหน้านะครับไม่ต้องยุบสภาล่วงหน้าเดินเกมเข้าสู่การอยู่จนครบวาระส่วนใครจะอยู่ก็อยู่ใครจะไปก็ลาออกแล้วเก่าออกมานะครับมาสังกัดนะไม่มิฉะนั้นเนี่ยมันจะเกิดความวุ่นวายทางการเมืองหนักขึ้นกว่าเดิมสูตรทางการเมืองในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองทั้งสูตร500และสูตร100นะครับส่งผลทำให้รัฐบาลของพลเอกประยุทธ์นะครับแล้วก็ ฝ่ายขวาเนี่ยเสียผลประโยชน์หลักที่ดีที่สุดต้องกลับไปใช้สูตร100ส่วน นะครับเรื่องพลเอกประยุทธ์ครบรอบ8ปีครบไม่ครบมี3แนวทางผมยืนยันฟันธงมีแนวทางเดียวคอยดูศาลรัฐธรรมนูญอยู่ในวรรค2นะครับต้องมาจากสภานิติบัญญัติสภาผู้แทนราษฎรเท่านั้นนะไม่ใช่สภานิติบัญญัติแห่งชาติและรัฐธรรมนูญมันคนละฉบับยังไงพลเอกประยุทธ์ก็อยู่ต่อไม่ใช่ปัญหา แต่ปัญหาตอนนี้นะครับก็คือเรื่องบัตรเลือกตั้งสุดท้ายนะครับก็ต้องไปขอศาลรัฐธรรมนูญทำการพิจารณาทั้ง2กรณีเกมนี้สถานการณ์จนถึงขณะนี้ต้องยอมรับตามความจริงว่ากำลังเข้าทางทักษิณแบบเต็มๆเลยทีเดียว ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
เราลูกหลานไทยเลือดในกายคือไทยด้วยกัน เหนือใต้กลางอีสานออกตกรวมกันเป็นรูปขวานทองให้เราได้เกิดอาศัยตอบแทนได้ด้วยการปกป้อง รวมใจประคับประคองตามคันลองของความเป็นไทย สำนึกชาติศาสตร์กษัตริย์แต่ยืนหยัดในสิทธิเสรี ภายใต้กฎเกณฑ์ที่มีเท่าเทียมกันนั่นคือหัวใจ คุณธรรมและความถูกต้องจะปกป้องแผ่นดินนี้ได้บ้านเมืองจะสิวิไล ลูกหลานไทยต้องร่วมใจกัน หยัดยืนเคียงข้างคนดีเก่งกล้า ถ่ายท้า หนทางแห่งคอรับชัน ประชาธิปไตยอันมีประมุขเป็นองค์ราชัน มาเถิดลูกหลานร่วมใจกันสืบสานแผ่นดิน เลี้ยวหลังให้รู้ที่มา มองข้างหน้าให้รู้จุดหมายก้าวสู่ความสิวิไลแต่หัวใจจะต้องทวิน เทิดทูนชาติศาสตร์กษัตริย์ให้คงอยู่เคียงคู่แผ่นดิน ชาติไทยไม่มีวันสิ้นตราบลูกหลานไทยไม่ลืมที่มา หยัดยืนเคียงข้างคนดีเก่งกล้า ถ่ายท้า หนทางแห่งคอรับชัน ประชาธิปไตยอันมีประมุขเป็นองค์ราชัน มาเถิดลูกหลานร่วมใจกันสืบสานแผ่นดิน เลี้ยวหลังให้รู้ที่มา มองข้างหน้าให้รู้จุดหมาย ก้าวสู่ความสิวิไลแต่หัวใจจะต้องทวิน เทิดทูนชาติศาสตร์กษัตริย์ให้คงอยู่เคียงคู่แผ่นดิน ชาติไทยไม่มีวันสิ้นตราบลูกหลานไทยไม่ลืมที่มา